สาขาวิชาพุทธศาสนศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ขอแสดงความยินดีกับนางสาวเบญจวรรณ จีนจะโปะ ครูเบญ ศิษย์เก่าสาขาวิชาพุทธศาสนศึกษา ที่ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งจากการสอบแข่งขันได้ เพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการ เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย โดยสอบได้ลำดับที่ แปดสิบห้า สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา ได้บรรจุเป็นข้าราชการครูในการเรียกบรรจุรอบที่ ห้า เลือกบรรจุเป็นข้าราชการครูณโรงเรียน บ้านนาดีศรีสะอาด ตำบลสีคิ้ว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ โดยกำหนดรายงานตัวในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมโคราชฮอลล์ สอง ชั้น สี่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราช อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา และจะปฏิบัติหน้าที่เป็นคุณครูประจำโรงเรียนบ้านนาดีศรีสะอาด ตำบลสีคิ้ว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาต่อไป
ไหลล่องไปตามกาลเวลา แต่ไม่เคยลืมความเป็นมาว่าพวกเรานั้น อยากยืนเติบโตมาภายใต้ฟ้าตะวันสีทอง ราชพฤกษ์และลำตะคองยังกูร้องเรียกเธอกับฉัน ราชภัฏราชสีมา สานสัญญาและสายสัมพันธ์ ให้เรารวมเป็นหนึ่งเดียวตลอดไป